เอ้ย เอ้ยทำไมอาวุธมันแบบ เอ้ย ถอยก่อน <laughs> เฮ้ยอย่าไปยอมดิวะ อย่าไปยอมดิวะ เฮ้ย บวกดิวะ สวัสดีฮะอยู่กับผม Allrora นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับ ในซีรีส์ Simulation นะครับ กับเกม Giant Simulation โอ้โหทำไมต้องเสียงสูงวะ ก็เดี๋ยวมันไม่สนุกไง ก็ต้องทำให้เสียงมันสูงๆเข้าไว้นะครับ นี่ก็เป็นตัวผมเลยนะครับผม วันนี้นะครับ โชว์วิชาการขยายร่างก่อน โอ้โห ข้าคือผู้คุมเมืองนี้ ใครกล้าเข้ามาจะฟันให้หมดเลย วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ากว่าผมจะเลเวล 1,000 อย่างที่เห็นนะครับ ด้านซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะครับ ผมทำยังไงนะ แล้วก็วิธีการถือดาบ 2 มืออันนี้นะครับอ๋อโคตรเท่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูทีละ step ไปเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมต้อง warp ไปที่เมืองแรกก่อนนะครับ เดินมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ขยายจอให้กว้างๆเข้าไว้เพื่อที่จะดูประตูทาง warp นะครับ นี่เราจะเห็นประตู warp อยู่ด้านบนนะครับ แล้วเราก็เดินไปเลย ก็ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะเดินไปไหนดีนะครับ ก็หาประตู warp ก่อนเลยนะ อย่างแรก เสร็จแล้วเจอประตู warp แล้วนะฮะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 ไม่ต้องสนใจประตูที่ 1 2 3 4 เราไปประตูที่ 5 กันเลยดีกว่านะ พอเวล1เสร็จปุ๊บมาเรา warp มาที่นี่เราหาที่นี่ให้เจอก่อนอันดับแรกนะ เสร็จแล้วเราก็เห็นอันนี้ไหมฮะ นี่ เอาหาย เหรียญนะครับ เอ้ย หายไปหมดวันนี้เดี๋ยวก่อนนะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เราพยายามกวาดตาไปด้านซ้ายด้านขวาเพื่อที่จะหาสี่เหลี่ยมเหลี่ยมสีฟ้าฟ้านี้นะฮะ แล้วเราเก็บปุ๊บ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีเด้งขึ้นมาตรงเนี้ย ก็คือไอ้สีฟ้าตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะบวก 10 นะ ถ้าคุณผู้ชมเวล1ก็จะบวกทีละ10 แต่อย่างของผมเนี่ย ผมเล่นมาไกลแล้ว เพราะฉะนั้นผมเข้าไปทีนึง มันบวก 100 เลยนะครับ มันบวกตั้ง 100 เลย คุณผู้ชมก็เดินเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับลิ้นพันแล้ว เดินเก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ นี่เดินวนไปเรื่อยๆนะครับ พอคุณผู้ชมมีเหรียญสีฟ้าอย่างนี้นะฮะ ครบ 2,000 เหรียญนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาไปแลกสัตว์เลี้ยงสวยๆแบบที่อยู่ที่ตัวผมได้นะครับนี่ตัวสีส้ม 2 ตัว แล้วก็ตัวที่ฟ้าแล้วก็ตัวสีเทานะครับ โอ้โหทักทายหน่อยเร็ว เฮ้ยสวัสดีรีบมาเอาฉันไปเร็วนะฉันรอเธออยู่นะ 2,000 เองนะ พอคุณผู้ชมเก็บครบ 2,000 แล้วนะครับ เราก็เดินยกเท้าสายสะโพกเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะก็เปรียบเสมือนสัตว์เลี้ยงของเรา ถ้าเรายิ่งได้ ตัวที่เลเวลสูงๆนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะ 1 รอบ กรึกกรึกกรึกปิ้งเนี่ยผมได้สีฟ้านะนี่ตัวกากสุดเลยนะ คุณผู้ชมตามหน้าไว้นะ โอกาสได้คือ 28% นะครับ ก็คือตัวแรกเลยทีเดียว ทีนี้พอคุณผู้ชมสามารถเก็บเงินเพื่อมาเปิดตัวนี้ได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็ไปที่รูปตัวสีแดงๆด้านซ้ายมือนี้นะครับ กดไปเลย1ที นี่คุณผู้ชมก็กดติดตั้งไปนะครับ นี่ก็กดติดตั้งไปนะครับ นี่อย่างผมก็ติดตั้งไปเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยความสามารถมันก็คือ บวก EXP บวกความเร็วในการวิ่ง แล้วก็บวกเงิน แล้วก็บวกเหรียญสีฟ้าอันนี้นะครับ เพิ่มขึ้นอีกคูณ4ก็คือแต่ละตัวก็จะความสามารถแตกต่างกัน อย่างตัวที่ผมได้มาเมื่อกี้ก็กากๆนะ 8861 เนี่ย ก็คุณผู้ชมก็ กดติดตั้งไว้นะครับ พอกดติดตั้งเสร็จแล้วปึ๊บนะครับ คุณผู้ชมก็ทำเหมือนเดิม วิ่งวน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 เก็บเหรียญสีฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไปเปิดเหมือนเดิมเลย เปิดให้มันครบ 4 ตัวนะครับ เพราะว่าแม็กซิมัมสูงสุดของมันอยู่ที่ 4 ตัวนะฮะ ก็พอเปิดครบแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นพลังของการฟัน 1 ทีและเงินเด้งพรวดพราดเลเวลพรวดพราดเลยนะครับ ก็ทำให้เราเวลไวขึ้น เสร็จแล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาเปิดอันนี้อันนึงนะครับ ก็คือ skill นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill ตรงนี้เราไปที่เพชรด้านล่างนี้ครับ สีม่วงๆเนาะ กดเข้าไปเลย นี่เราได้ artifact นะครับ เต็ม maximum ก็คือ 2 อันนะครับ ก็บวกเงิน บวกหัวใจ แล้วก็บวกธงสีม่วงนะครับ ซึ่งไอ้หัวใจเนี่ยสำคัญมากเลยนะ แต่ผมแนะนำเปิดสัตว์ก่อน พอเปิดสัตว์เสร็จปุ๊บ ค่อยมาเปิด skill ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมก็เก็บเวล ฟันไปเรื่อยอย่างนี้ครับ เก็บเวลไปเรื่อยนะครับ ก็ใช้โปรแกรม Auto Click ได้นะครับ ไม่โดนแบนแน่นอนนะฮะสำหรับเกมนี้พอเราฟันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าเลเวลเราขึ้นนะฮะ แล้วก็เงินเราก็ได้ขึ้นมาด้วย ทีนี้พอเราเลเวลสักประมาณ 100 ขึ้นไปนะครับ เราก็กดไปที่นาฬิกาทรายตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า Reborn ตรงนี้เห็นไหมฮะ Reborn อ๋อแชทนี่มันเด้งขึ้นมาบังทำไมครับเนี่ย นะครับ จะเห็นว่า Reborn ครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือเราจะต้องเลเวล 100 ขึ้นไปนะครับ เห็นตัวสีแดงตรงนี้ไหมนะ พอเรารีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้หัวใจตรงนี้มานะครับ ซึ่งไอ้หัวใจตรงนี้เราจะสามารถเข้ามาอัพตัวของ skill เพิ่มขึ้นได้นะครับ ซึ่งช่องแรกก็คือ EXP บวก 450% โอ้โห ของผมเวลมันไกลเนาะ วิ่งเร็วขึ้น โอกาสคริเพิ่มขึ้น 50% และที่มันเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็คือถืออาวุธสองข้าง ถืออาวุธสองข้างนะครับ ก็ ทำให้เราฟัน1ทีเลเวลเราจะคูณ2ทุกอย่างจะคูณ2หมดเลย โคตรเจ๋งเลยซึ่งผมหานานมากเลยนะนี่เราอัพตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถถืออาวุธ2มือเท่ๆแบบผมได้นะครับ โชว์ไปเอ้ยโอ้ยบังไว้นี่นะครับ2มือแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ฟันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนเราเลเวลครบ 1,000 แบบผมนี่เอง แต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเปลี่ยนอาวุธได้นะโดยการกดที่รูปกระเป๋าตรงนี้เนาะแล้วก็เปลี่ยนอาวุธไปตามเลเวลนะครับถ้าเลเวลเรายิ่งสูงอาวุธเราก็ต้องหาใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่นะฮะของผมมีโคตรเยอะเลยแล้วก็เปิดหาไปเรื่อยๆแบบนี้ พอเราได้อาวุธที่มันดีกว่าอ่ะเราก็ใส่เข้าไป แต่แค่นี้เราก็สามารถที่จะ อัพเลเวลได้อย่างรวดเร็วเรียบร้อยนะฮะ พอเราเลเวลเยอะๆนะครับความมันมันก็จะเกิดขึ้นเลยนะตอนนี้นะฮะเราก็วาร์ปกลับมาที่เมืองนี้นะครับเสร็จแล้วนะฮะเราก็เดินไปที่ประตูตรงนี้นะครับนี่เห็นประตูไหม ประตูอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะไปฆ่าคนอื่นกัน <laughs> เกมนี้บอกเลยถ้าหมั่นไส้ใครก็ตัวนอกประตูได้นะอะไรเงี้ย นอกเมืองนี่คือ1-1ได้นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ใช้วิชาขยายร่าง โอ้แต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่นอกเมืองเลยฮะ ก็ ถ้าเจอใครอยู่นอกเมืองเหมือนกับเราก็จะตัวใหญ่ๆเหมือนเรานี่แหละครับเสร็จเราก็หวดมันได้นะหวดมันหวดมันหวดมันแบบนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ทุกคนไม่กล้าเข้ามาเฮ้ย เอ้ยเอ้ยทำไมอาวุธมันแบบเอ้ยถอยก่อน <laughs> เฮ้ยอย่าไปยอมดิวะ อย่าไปยอมดิวะ เฮ้ยบวกดิวะ มาดิก็มาดิครับ <laughs> สู้ไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอันดับหนึ่งอ่ะ <laughs> ตอนนี้มันเป็นโนหนึ่งฮะเราไม่ใช่โนหนึ่งนะฮะ ก็ถ้ามันได้ก็บวกได้อยู่นะ ก็บวกได้อยู่นะโอ้ย <laughs> หัวหลุดเลยกู เห็นไหมนี่เห็นไหมมันก็มีหลายคนนะเราก็เล่นให้เราเวลสูงๆนะเราก็มาหวดกับมันนะก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเกม Giant Simulation นะครับก็อยากให้ทุกคนเลเวล1,000ไวๆนะฮะแล้วก็ มาสู้กันนอกสังเวียนแบบนี้นะครับโอ้ยจะสู้ไม่ได้ฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับอะไรของมึงอะไรของมึง